คำถามจากเพื่อนต่างศาสนิกนะเชื่อแล้วว่าผู้สร้างมีจริงแต่สงสัยในจุดประสงค์ของพระเจ้าในการสร้างมนุษย์มาเพื่อทดสอบมีจุดประสงค์เพื่ออะไรคือถ้าพระเจ้าบอกว่าสร้างมาเพื่อทดสอบแล้วมาถามว่าทดสอบไปเพื่ออะไรทดสอบเพื่อทดสอบมันก็จะงงๆนะสำหรับบางคนสมมุติว่าผมเนี่ยเป่าประกาศไปว่าผมมีเงินเยอะเป็นหมื่นเป็นแสนล้านใครอยากจะทำมาทำตามคำสั่งผมสักประมาณ1นาทีพอผมจะให้ทำอะไรไม่เกินความสามารถแล้วผมก็ออกคำสั่งไปคุณคิดว่าเขาจะว่าไงผมให้เลย1นาที1ล้านบาทคุณคิดว่าคนเขามาทำตามคำสั่งของเราเขาจะถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยคิดว่างั้นไหมเขาจะมานั่งเจาะแจ๊ะถามนู่นนี่นั่นไหมถ้าผมว่า1นาที1ล้านบาทถ้าทำตามแล้วทำแบบไม่ยากเลยไม่เกินความสามารถด้วยเอาเช่นคุณแต่งตัวมัสคอตอะไรเป็นหมีเป็นหมาอะไรก็แล้วแต่นะนั่นแหละ1นาที5นาทีก็ได้1นาทีมันสั้นไป5นาที5นาทีแต่งได้อยู่ริมยืนอยู่ริมถนนเลยนะให้คนเห็นนะถ้าแต่งได้5นาทียืนอยู่ตรงนั้นแหละผมให้1ล้านบาทคุณคิดว่ายังไง
ผมขอสมัครก่อนเลยนะอาจารย์
เขาจะถามทำไมด้วยทำไมจะมีคนอะไรแบบนี้ไหมนั่นแหละการมีผลรางวัลตอบแทนนี่คือเหตุผลที่พอแล้วคือคนที่ถามคำถามเนี่ยบางทีแอดซูมไปว่าพระเจ้าเนี่ยทดสอบแล้วก็ไม่มีอะไรให้เลยเหมือนแกล้งอ่ะเหมือนกลั่นแกล้งมนุษย์อ่ะไม่ใช่คือถ้ายอมรับว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างเนี่ยเราก็ต้องรู้ตัวได้ว่าพระเจ้าจะสร้างรูปแบบไหนเนี่ยคุณเป็นใครไปจำกัดการสร้างของพระเจ้าเข้าใจไหมถ้าเชื่อในพระเจ้าแล้วพระเจ้าเป็นผู้สร้างสูงสุดเนี่ยคุณต้องยอมรับโดยปริยายตามตรรกะว่าพระเจ้าจะสร้างมาในรูปแบบไหนก็ได้สร้างภูเขาสร้างสัตว์ในรูปแบบต่างๆคุณไม่ถามพระเจ้าทำไมพระเจ้าสร้างนกมีปีก2ปีกไม่มี3ปีกถามได้หมดแล้วครับถ้าอยากจะถามเนี่ยมันจะถูกถามกลับว่าคุณเป็นใครอ่ะไปจำกัดสิทธิ์การสร้างของพระเจ้าไปเจาะแจ๊ะนู่นนี่นั่นไปถามนู่นนี่นั่นพระเจ้าสร้างมาในสิ่งที่พระองค์ประสงค์โดยมีเหตุผลอย่างสูงสุดและยุติธรรมที่สุดสำคัญคือคนถามเนี่ยไม่รู้ว่าพระเจ้ายุติธรรมคิดแต่ว่าสร้างมาให้เข้าห้องสอบแล้วก็จบชีวิตตายไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ใช่มีสวรรค์ให้ผมถึงบอกไงคุณแต่งตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง5นาทีผมให้1ล้านบาทต่อแถวกันต่อแถวกันยาวเหยียดเลยคือสมัครไม่ถามเหตุผลแล้วจะเอาตังค์ถูกไหมก็ผู้ศรัทธาพระเจ้าซื้อด้วยสวรรค์อัลลอฮ์กล่าวไว้ในกุรอานอัลลอฮ์ซื้อผู้ศรัทธาด้วยสวรรค์ว่าง่ายๆอัลลอฮ์มีสวรรค์ให้ทำแป๊บเดียวเทียบกับการใช้ชีวิตบนโลกนี้นะ1วินาทีเนี่ยกับเข้าสวรรค์ตลอดกาลมันยังเทียบไม่ได้เลยความสั้นน่ะของโลกเนี่ย1วิอ่ะเราใช้ชีวิตกันอ่ะมากสุด100ปีอ่ะไปเทียบกับสวรรค์ตลอดกาลยังเทียบไม่ได้เลยว่า1วินาทีอ่ะอันนั้น5นาทีให้ไปแล้ว1ล้านบาทยังยอมอันนี้1วิยังเทียบไม่ได้เลยแต่ให้สวรรค์ตลอดกาลอ่ะคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกอ่ะถ้ารู้แบบนี้ก็จะไม่ถามอะไรแบบนี้หรอกแต่ว่าจะได้ตรงนู้นน่ะตรงนี้ก็ต้องสอบผ่านและข้อสอบที่พระเจ้าให้มนุษย์มาเนี่ยก็คือมีมาเพื่อประโยชน์มนุษย์บนโลกนี้ด้วยอย่างที่บอกมนุษย์จะมีความสุขจะแก้ปัญหามนุษย์ได้และโลกหน้าก็จะตอบแทนให้ด้วยก็ถึงยกอายะกุรอานซูเราะห์อันนะฮ์ซูเราะห์ที่16อายะที่97ไงลองไปดูในคัมภีร์กุรอานพระเจ้าสัญญาว่าถ้าปฏิบัติตามพระองค์อย่างครบถ้วนเนี่ยชีวิตโลกนี้จะมีความสุขสุขจริงๆและโลกหน้าจะตอบแทนให้อย่างมากมาย มหาศาลเลยไม่มีสิ้นสุดเลยเข้าสวรรค์อาบาดาตลอดกาลคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์เนี่ยทรงมีความเมตตาต่อบ่าวทรงมีความรักต่อบ่าวทรงมีความยุติธรรมต่อบ่าวไม่ต้องห่วงและอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างผู้สร้างจะสร้างอย่างไรก็ได้แต่สำคัญคือสร้างมาแล้วมีความยุติธรรมก่อนแล้วกันคนถามเนี่ย assume ไปว่าสร้างแบบเนี้ยไม่ยุติธรรมในตามตรรกะเป็นแบบนั้นแต่เขาไม่พูดมาตรงๆหรอกถ้าพูดแล้วเขาจะถูกแย้งได้แต่เราอะถ้าเป็นตรรกะเราจะดึงเคลมของเขาเขาเรียก hidden assumption ดึงออกมาแล้วเรามาแย้งโต้อีกทีนึงคุณไปคิดว่าถ้าสร้างแบบมนุษย์เนี่ยพระเจ้าจะไม่ยุติธรรมอันนั้นคุณคิดเองครับพระเจ้าให้มากกว่าขนาดผมยกตัวอย่างแต่งตัวเป็นอะไร5 นาทีคุณยังเอาเลย1 ล้านบาทตอบแบบไม่ดื้อเอากันทุกคนแหละถูกไหมครับอ่ะอันนี้คือคำตอบ